พอประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วถ้าสัหราบณ์น,นี้<ะ>ไม่มีแล้วไม,มไม่มีไม่มีอาการของการเจ็บเข่าไม่มีแล้ว,วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วดุกสวัสดีค่ะวันนี้นะก็อยู่กับบางสมชายนะคะที่มีอาการนะคะเข่าเสื่อมงอเข่าไม่ได้เดินไกลไม่ได้ยิ่งเดินยิ่งปวดนั่งพับเพียบไม่ได้นะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์บางกันเลยดีกว่าค่ะว่าเขามีอาการดีขึ้นได้อย่างไรนะคะก่อนอื่นเลยก็สวัสดีค่ะบางสวัสดีครับอยากให้บางเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าเมื่อก่อนบางปวดแบบไหนบ้างคะ ก่อนนี่คือปวดเข่าเพราเข่าเสื่อมครับประมาณข้อเข่าเสื่อมแล้วคือเวลานั่งนั่งราบไม่ได้นั่งราบไม่ได้เลยใช่ไหมใช่ครับพับเพียบได้ไหมคะนั่งพับเพียบก็ไม่ได้ใช่พัเพียบก็ไม่ได้เพราะว่าเวลาลุกขึ้นมามันจะทําให้เสียดเข่ามากอแล้วเวลาเดินเี่ถึงขั้นเดินยกแยกแล้วอีกหรือยังคะใช่บางทีเดินอ่ะเวลาเดินนานๆบางทีมันจะมีเข่าเรียกเข่าลั่นเข่าลั่นอ๋อเอพอมันลั่นปุ๊บเนี่ยเราเหมือนเราเหมือนไฟช็อตอ่ะ มือนจะนั่งลงไปเล่นเขาเรียกเหมือนกล้ามเนื้อขาอ่อนแรงเนื้ออ่าพอเวลาเราเป็นหนักๆอ่ะค่ะเราสามารถกล่ะเหมือนเราทรงตัวไม่อยู่เราก็สามารถล้มได้เลยนะคะถือว่าอันตรายมากแล้วบางเป็นมานานหรือยังคะเนี่ยประมาณสองปีสามปีได้สองปีสามปีนะคะแล้วบางรักษาแบบไหนอยู่คะเมื่อก่อนตอนนั้นก็คืออใช้ไปโรงพยาบาลทานยาใช่ครับหมอแล้วก็ก็กินยามาตลอดอ่ะเป็นปีอ่ะมันก็ไม่หาย ไม่หายใช่ไหมคะคือเพราะอาจารย์ไปรักษาที่โรงพยาบาลนะครับก็ให้ยามาก็มีแต่ยาพวกแก้ข้ออักเสบไขยกล้ามเนื้อกินเข้าไปก็ไม่มีประโยชน์เลยมันก็ไม่หายก็ไม่หายนะคะกินยาก็ไม่หายแล้วมีทำกายภาพร่วมไหมมีมีบ้างแต่กนก็ไม่ดีขึ้นแล้วก็มีก็มีกินอะไรนะคอลลาเจนกินคอลลาเจนก็กินประมาณได้สามกระปุกสามกระปุกแล้วก็รู้สึกว่าเบามั้ยมันก็ดีขึ้น พักหนึ่งบางทีพอลาโรนนั่นๆมันก็เหมือนเป็นอีกแล้วหลังจากนั้นนะคะบางก็ได้มาเจอสารสกัดเฉพาะทางเป็นสองกระปุกนี้นะคะบางทานยังไงแล้วการดีขึ้นยังไงบ้างคะเอ่อทานไปชุดแรกชุดแรกก็คือคู่นี้เลยเนาะบังเนาะเป็นยังไงบ้างอาการเดือนแรกก็คือมันก็ดีขึ้นดีขึ้นแต่เดือนแรกเลยใช่ไม่มีอาการของการเจ็บเข่าเลยใช่แล้วเดินไกลได้ไหมคะเดินไกลดีขึ้นไหมเดินไกลก็เดินได้ไกลขึ้นมากขึ้น เมื่อก่อนบางยืนแบบนี้ไม่ได้เลยใช่ไหมยืนแบบนี้ดยืนนานๆไม่ได้เลยโอ้แต่ตอนนี้ยืนได้แล้วนะคะใช่ครับแล้วบางเป็นยังไงบ้างบางทนไปกี่ชุดแล้วคะถึงแบบตอนเนี้ยสี่ชุดได้แล้วสี่ชุดชุดได้สี่แล้วออาการเป็นยังไงบ้างบางว่าเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีไม่มีอาการของการเจ็บเข่ามี่มีแล้วเดินไกลได้เยอะขึ้นสามารถวิ่งได้แล้ววิ่งได้แล้วทุกคนตอนที่เป็นเข่าเสื่อมตอนนั้นอะแดกๆอะ หมอห้ามวิ่งเลยนะอให้เดินใช้เดินเอาจะออกกำลังเวลาเราทำกายภาพอ่ะมันจะใช้เดินเอาเขาบอกไม่ให้วิ่งแต่ตอนนี้ปั่นจักรยานได้แต่ถ้าวิ่งไม่ได้เลยตอนนี้นะคะทุกคนบังวิ่งได้แล้วนะคะทานไปเพียงแค่สี่ชุดเท่านั้นแล้วก็ประมาณสี่เดือนเนะบังเนาะถ้าโดยรวมนี้เบาเบาประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะบังร้อยเปอร์เซ็นต์เหรร้อยเปอร์เซ็นต์สี่เดือนร้อยเปอร์เซ็นต์ บางไม่ได้เป็นหน้ามาให้หนูใช่ไหม,ไมทานจริงใช่ไหมคะทานจริงครับทานจริงใช้รจริงนะคะใช่ครับอยากให้บางฝากถึงเขาเรียกว่าคนที่ป่วยเนี่ยคะ่ะคนที่เป็นเข่าเสื่อมหน่ยค่ะบางเดี<ำ>๋ยวพ่ปบันเองสำหรับใครที่เป็นอยู่ที่เป็นข้อเข่าเสื่อมเหมือนผมเนี่ยหรือว่าหมอน้องกระดูกเสื่อมอะ่ะก็ขอให้มั่นใจในส,สารสกัดส,สองตัวนี้ผมรับประกันได้เลยว่ามัน มันหายแน่นอนอ่า<ด>นะคะดีกาไปกินยาอ้โหขอบคุณมากมากเลยค่ะสําหรับคนไหนนะคะที่มีอาการเหมือนบางสมชายนะคะสามารถทั้งในอินบ็อกซ์ได้เลยค่ะจะมีเจ้าหน้าที่เฉพาะทางนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ